น้องน้อง น้อง ทำอะไรอะ
ไม่ทำอะไรเอาเสื้อแขนยาวมาไง
ตรงนี้จอดไม่ได้นะน้อง จอดได้เฉพาะในใจพี่เท่านั้น นี่สวัสดีน้องฟ้ารุ่ง วันนี้จะเป็นไกด์พาเราไปตะลอนทัวร์ เมืองเวียงจันทน์ ร้อนไหม
ร้อน
พี่ก็ร้อนรุ่มในใจมากเลยตอนนี้ โอ้โห นี่คือชุดที่จะเป็นไกด์พาเราไปเที่ยววันนี้ทำให้พี่นี่แบบหวั่นไหวมากตอนนี้ คือน่ารักอยู่แล้วโอ้หน้าแดงมากเลยตอนนี้ไม่ได้เขินนะลม โอเคเดี๋ยวไปเที่ยวไหนกันก็รอติดตามแล้วกันนะ อะไรเนี่ยตื่นสายนี่เราเนี่ยตื่นสาย
ถ้าพี่ทำแบบเนี้ยเสร็จแน่
อย่าลวนลามเขาเลย
เขากลัวแล้ว
เออ
เก็บเขาไว้ให้ผู้หญิงเถอะ
โอ้ อ่าว่าจะไปกินแหนมเนืองอ่ะ
ได้
ไป <laughs> กำลังคิดว่าจะพูดอะไรต่อ ร้อนเนาะ
ร้อนใช่ร้อน
ปกติมากินร้านแหนมเนืองสีหอมบ่อยปะ
ไม่
ไม่ค่อยใช่ไหม
ไม่ค่อยกินแต่แถวบ้าน
ครั้งสุดท้ายนี่นานขนาดไหนแล้วเคยมากินไหมที่นี่
ไม่ไม่เคยมากิน
ไม่เคยเลยเหรอ
ใช่
จริงดิ
ใช่ กินแต่แถวบ้านอะแถวบ้านมันก็มี
อ๋อ ทำไมแถวบ้านอร่อยเหรอ
ก็อร่อยนะ
พี่ไปกินแถวบ้านน้องได้ปะ
โหไกลมาก
ไกลเหรอโอเคงั้นกินแถวนี้แล้วกัน
ได้ นะที่พี่อยากกินเมื่อวานเนี่ย
จริงอยู่อยู่ไหนอะ
อยู่เนี่ยใกล้ๆนี้
เขาเขาเปิดหรือยังอะตอนนี้เนี่ย
ก็เปิดแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่
ถามพี่ยุ้ยกินทะเลถังไหม
ได้หมด
ได้หมด
ได้หมดด้วย
เอาที่น้องอยากกินดีกว่า
เอาที่น้องอยากกิน
เรา
ไม่เอาที่พวกพี่เลยพวกพี่อยากกินอะไร
เหรอ คือพี่ควานคิดว่าแหนมเนืองอะมันเร็ว กลัวทะเลถึงมันนานไปมากินแหนมเนืองได้เร็ว
ได้
แต่พี่อยากกินบ่อยมากเลยนะเพิ่งกินไปอืม
หรอ อร่อยไหมอะ
อร่อยร้านนี้อร่อยที่สุดเท่าที่กินมา เพราะพี่เคยกินมาแค่ร้านเดียวเอาไม่ใช่หยอกหยอกหยอก ไปครับพาทุกคนกินแหนมเนือง มีอะไรนะออกพรรษาเหรอ
ใช่งานออกพรรษาแล้วมันจะเป็นแบบช่วงงานอะไรนี้อ่ะ
อ๋อ
แล้วมันจะมีงานที่แคมป์โขง
คือพี่ต้องมาไหม พี่พี่ต้องมาไหม
ไม่รู้แต่คนมันเยอะนะ
จริงเหรอประเด็นมันอยู่ที่น้องอาจจะให้มาหรือเปล่า เออมันอยู่ตรงนี้แหละถ้าแบบเออน้องลุงบอกพี่ต้องมานะหนูรอพี่แบบนี้รับรองเลยพี่จองตั๋วไว้ตั้งแต่วันนี้เลย
เฮ้ยแต่ไม่รู้ว่าว่าหนูจะได้อยู่ไหม
อ๋อทำไมนัดนัดกับเพื่อนไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
ไม่
แต่ไม่รู้ว่าจะได้อยู่ไหม
ไม่รู้จะได้มาไหม
อ๋อไม่รู้จะได้มาไหม
แต่บางทีก็น่าจะมานะเพราะว่าโรงเรียนมันจะให้แบบมากวดค้นคนน่ะ
อ๋อ
หนูจะเป็นคนมากวดค้นคนอะไรอย่างนี้
อืมอธิบายมันคืออะไร
ค้นตรวจค้น
แบบตรวจค้นแบบคนเข้าคน
ตรวจค้นคนอ๋ออ๋อที่ที่ทางเข้าใช่ไหม
ใช่
เออ โอ้ info info
ยังคงคนใหม่ คนคนมาแล้ว
สัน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 ผักก่อนนี่ผักสด
ผักสดมาก อันใหญ่ด้วย ก็จะเป็นแหนม
แหนมเนือง
แหนมที่เรา กินเข้ากันมาก
เข้ากันกับ
ฮะ
กินข้าวกับอะไร กินข้าวกับอะไร <laughs> กินข้าวกับผักเหรอ <laughs> กินข้าวกันมาก
กินกับผักเข้ากันมาก
กิน อ๋อนึกว่ากินข้าวกับอะไรกินข้าวกันมาก <laughs> กินข้าวกันแล้วก็เงียบเลยแบบนี้ โอเค สาธิตการกินแหนมเนืองที่ถูกต้องอ่า
ไม่หนูไม่เป็นคนไม่ค่อยใส่อะไรเยอะไง
จริงเหรอใส่ใจก็พอแล้ว ไหนยังไงนี่เด็ดผักก่อน ดูครับทำตามครับทุกคนทำตามได้นะครับเนี่ย
มันอันใหญ่ไง
สูตรการกิน แหนมเนืองเวอร์ชั่นของน้องฟ้ารุ่ง
หนูใส่แค่สองอย่างปะ
เปิ๊บ อันนี้คือข้าวปุ้น เอาจริงนะทุกคนตอนนี้ผมหิวข้าวแต่ตอนนี้ผมก็อิ่มมากแล้ว
อิ่มใจ
ใช่แล้วแค่เห็นหน้าน้องพี่ก็อิ่มไปครึ่งวันแล้วตอนนี้
งั้นไม่ต้องกิน
พี่ข้างๆบอกไม่ต้องกินละ นี่
โอ้โหคำใหญ่อ่ะ
โอ้โห ตรงๆไม่ต้องอ้อมโอ้โหคำใหญ่ บอกเลยว่าช็อตนี้หาดูยากครับ งาบโอ้โหขนาดกินคำใหญ่ยังน่ารักอะคนบ้าอะไรวะเนี่ย อืม โอ้โห สุดยอด โอเคไปเดี๋ยวเราไปกินกันต่อครับ โอเคเลย อืม
เอามีใส่เสื้อตัวนี้
อิ่มยัง
อิ่ม
อิ่มจริงเหรอ
จริง
จริงเปล่า
กินนิดแต่อิ่ม
อ๋อกินนิดแต่อิ่ม ไม่ได้เดี๋ยวถ่ายรูปไม่สวยใช่ไหมถ้ากินเยอะ
ไม่
แต่จริง ๆ ไม่ใช่หรอก ต่อให้เจ้ายังไงเจ้าก็ถ่ายรูปสวยเสมอสำหรับพี่
ใช่
ไม่ปฏิเสธหน่อยเลยเหรอ
แต่ไม่สบายไง
อ๋อ
ไม่สบายเลยกินไม่เยอะ
ไม่ปฏิเสธสักนิดเลยเหรอ โอเค ไปเดินทางกันต่อ
ไปกัน
ไปกัน ไปกัน